ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
จากคลิปที่แล้วเกนเซนได้เข้าปะทะกับเวอร์กิน และผลที่ออกมาก็คือเขาพ่ายแพ้ต่อเวอร์กิน เกนเซนดูเหมือนว่าจะรักษาความรู้สึกปกติ แต่เขารู้สึกหดหู่ใจจริงๆ ตามธรรมชาติราวกับว่าการฟันดาบของเขานั้น ซึ่งเขาเชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุด แต่มันกลับไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิงกับเวอร์กิน แม้แต่เทคนิคลับของเขาก็ไม่สามารถไปถึงเธอได้ แม้ว่าเกนเซนจะเข้าใจว่าระดับของพวกเขามันต่างกันมากแค่ไหน แต่มันก็ยากที่จะโน้มน้าวอารมณ์ของเขา ถึงกระนั้นเกนเซนก็ใช้พลังจิตที่เฉียบแหลมของเขาเพื่อไม่ให้จิตใจของเขาถูกรบกวน เวอร์กินก็ได้ยิ้มให้กับเกนเซน และเวอร์กินก็พูดว่าคุณควรจะภาคภูมิใจในตัวเอง ในโลกที่เวทมนต์นั้นน้อยหรือว่าไม่มีเลย น้อยคนนักที่จะไปถึงระดับของความแข็งแกร่งนั้นได้ หากคุณได้รับองค์ประกอบเวทมนต์และทำให้ร่างกายของคุณอ่อนลง คุณก็อาจจะไม่ใช่แค่อมตะ แต่อาจจะเป็นนักบุญ มันแย่เกินไปเกี่ยวกับเรื่องนั้น พอดีเช่นนั้นเกเซนก็พูดว่านักบุญ นั่นเป็นวิธีที่ห่างไกลสำหรับฉัน และเวอร์กินก็ตอบว่าไม่จริง แต่ใช่ ฉันจะตอบแทนคุณที่ช่วยฉัน คุณรับได้ไหม พอในเช่นนั้นเกเซนก็พูดว่ารางวัล และเวอร์กินก็พูดว่าใช่ ถ้าคุณต้องการข้าจะหลอมดาบของเจ้าด้วยพลังของข้า เวอร์กินเธอก็ได้ยิ้มให้กับสิ่งนั้น เธอก็สามารถใช้การสร้างสสารเพื่อสร้างอาวุธระดับตำนานได้ ในกรณีนี้ เธอได้ใส่เวทมนต์ลงไปในดาบของเกนเซ โดยหวังว่าจะส่งเสริมการวิวัฒนาการของดาบเล่มนั้น และเกนเซนก็พูดว่าคุณไม่ได้หมายความว่า และเขาก็หยุดพูดแค่นั้นแล้วก็คิดในใจว่ามันเป็นไปได้ไหม เกนเซนก็สับสน แต่แล้วก็ได้นึกขึ้นมาได้ว่ามันสายเกินไปแล้ว เกนเซนก็มั่นใจว่าเวอร์กินเป็นสวรรค์ที่อยู่เหนือความเข้าใจของเขา และถ้าเธอบอกว่าเธอทำได้ เธอก็สามารถทำได้ เป็นมรดกตกทอดลงมาจากบรรพบุรุษ คงจะสนุกที่จะไว้วางใจเวอร์กินซามาด้วย ด้วยการแก้ปัญหานั้นเกนเซนก็ได้โค้งคำนับเวอร์กิน และได้ชูดาบอันเป็นที่รักของเขาออกมา แล้วเขาก็พูดว่าได้โปรดครับ และเวอร์กินก็พูดว่าตกลงเดี๋ยวฉันจะจัดการให้ เวอร์กินก็ได้พยักหน้า และยอมรับดาบตามปกติ และเธอก็ได้สร้างดาบมังกรฟ้าโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่คราวนี้มันก็ต่างออกไปจากเดิม เธอก็ประเมินองค์ประกอบของดาบอย่างระมัดระวัง และใส่องค์ประกอบเวทมนต์ของเธอลงไป ทำการปรับเปลี่ยนที่ละเอียดอ่อนของงานของเวอร์กินยังคงดำเนินต่อไปด้วยการแสดงออกที่จริงจังกว่าที่เธอมี ในการต่อสู้ จากนั้น 30 นาทีผ่านไปด้วยเทคนิคที่เชี่ยวชาญของช่างตีเหล็กรุ่นเก่า และพลังเวทที่เวอร์กินควบคุมได้อย่างสมบูรณ์ องค์ประกอบเหล่านั้นจึงทำให้ดาบเปล่งประกายอยู่ในระดับตำนาน ที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว มันเป็นการวิวัฒนาการของอาวุธ ที่ปกติจะใช้เวลากว่า100 ปีถึงหลายพันปี แต่ในเวลาอันสั้นเวอร์กินก็ได้หลอมรวมดาบอันเป็นที่รักของเกนเซนให้กลายเป็นดาบระดับตำนาน และเกนเซนก็ได้พูดว่านะนี่ เขาก็พูดอะไรไม่ออกและเวอร์กินก็พูดว่านี่เป็นอาวุธที่ดีที่สุดในโลกแล้วใช่หรือไม่ ถึงกระนั้นคุณก็ยังใช้มันไม่ได้ในตอนนี้ ถึงกระนั้นดาบมันก็มีเจตจำนง ถ้าดาบอนุมัติก็จะช่วยคุณได้นิดหน่อย ฉันไม่รู้ว่านั่นจะเป็นคุณหรือว่าลูกหลานของคุณ หลังจากที่พูดจบเวอร์กินก็ได้หัวเราะรอยยิ้มหน้าก็ช่างงดงาม จนต้องมนต์สะกดในใจของเกนเซน และเวลาต่อมาณเวลานี้ก็เป็นเวลาเย็น ได้เวลาทานอาหารแล้ว อากิระจึงได้กลับไปที่ห้องของเขา เวอร์กินก็ได้รับเชิญให้เข้าร่วมด้วย เนื่องจากเธอก็อยู่ที่นี่ เธอจึงได้ตัดสินใจเข้าร่วมเหล่าสาวใช้ในวัง ได้รับการคัดเลือกจากกลุ่มที่คัดเลือกมาอย่างดี พวกเขาได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี และไม่ได้รับผลกระทบเลยเลย พวกเขาก็ได้เตรียมอาหารราวกับว่ามันเป็นเรื่องของหลักสูตร โดยไม่ต้องปัดขนตาเมื่อเห็นเวอร์กิน มินามุโตะอยู่หน้าประตูในขณะที่เกนเซนก็อยู่ด้านหลังของอากิระซากุระและยืนรออยู่มีเพียงแค่พวกเขาสองคนเท่านั้นที่นั่งอยู่ และต่อมาอากิระก็ได้พูดว่า แล้วตอนนี้คุณคิดจะทำอะไร พอดีคำถามนั้นเวอร์กินก็ตอบว่า ฉันจะอยู่ข้างคุณและจะปกป้องคุณเอง พอได้ยินคำตอบของเวอร์กิน อากิระก็ตอบว่าฉันดีใจที่ได้ยินแบบนั้น แต่ฉันก็ขอเดาได้ไหมว่าคุณจะอยู่ข้างฉันหรือ และเวอร์กินก็พูดว่าใช่คุณพูดถูก เวอร์กินก็ได้ยิ้มตอบและก็มีความสุขที่ได้อยู่เคียงข้างลูราล่า อากิระซากุระก็ได้สับสนกับเวอร์กิน จึงได้ถาม ฮึแล้วคุณจะขจัดความขัดแย้งออกจากโลกนี้ และให้ความมั่นใจกับฉันไหม พอถามไปเช่นนั้น อากิระก็คิดในใจว่าแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องตลก แต่เวอร์กินก็ได้หัวเราะออกมาและตอบตรงๆ เวอร์กินก็พูดว่า ถ้าคุณต้องการฉันสามารถมอบโลกนี้ให้กับคุณ และเราก็จะกวาดล้างประเทศที่คุณไม่ต้องการ และปิดปากคนที่บ่นแต่ก่อนอื่นเราจะต้องทำลายปีศาจที่มาขวางทางเรา ทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ก็ได้ตกตะลึงเมื่อเห็นเวอร์กินตอบด้วยรอยยิ้มที่ไร้เดียงสา แม้แต่สาวใช้ที่ทำหน้าที่ ก็ทำน้ำซุปหกโดยไม่ได้ตั้งใจ พวกเขาทั้งหมดก็รู้ในความกล้าหาญของเธอหมายถึงสิ่งที่เธอพูด ไม่ได้หมายความว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือว่าเป็นเรื่องใหญ่คำพูดมันถูกหัวเราะเยาะถ้าคนอื่นพูด แต่ก็มีบางอย่างเกี่ยวข้องกับเวอร์กินที่ทำให้เป็นเช่นนั้น และเกนเซนและคนอื่นๆ ที่รู้แก่นแท้ของพลังของเวอร์กิน ก็รู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องตลกและเป็นไปได้ เช่นเดียวกันกับอากิระซากุระ และเขาก็ได้หัวเราะออกมาฮ่าฮ่าฉันไม่ได้หัวเราะหนักขนาดนี้มานานแล้ว เธอเล่นมุกได้ดี จนสาวใช้พากันเอาจริงเอาจัง เรื่องตลกของคุณก็น่าสนุก แต่ฉันก็ถือว่าเป็นคำชมก็แล้วกัน พวกเขาก็สามารถปกปิดสถานการณ์ได้ ตอนนี้ก็เห็นได้ชัดว่าเวอร์กินไม่ใช่คนธรรมดา เมื่อการสนทนาในมื้อเย็นชัดเจนขึ้น เธอก็ไม่เพียงแค่แข็งแกร่งเท่านั้น แต่การฝึกความคิดของเธอก็ยุ่งยากอีกด้วย ในที่สุดอากิระก็เข้าใจว่าเธอจะทำทุกอย่างเพื่อเขา ถ้าเธอได้รับคำสั่งให้ทำลายประเทศอื่น เวอร์กินก็จะทำ สำหรับเธอถูกและผิดก็มีความสำคัญรอง และความตั้งใจของซากุระเท่านั้นที่สำคัญ พูดตามตรงนี่ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตของเขาที่อากิระสับสนมาก เฮาดีนได้ถือกำเนิดขึ้นและเป็นองค์จักรพรรดิต่อไปของจักรวรรดิและใช้ชีวิตอย่างสบายๆ แต่เขาก็ไม่มีอิสระเช่นกัน เขาถูกสอนตั้งแต่อายุยังน้อยว่ามันเป็นหน้าที่ของกษัตริย์ และเขาก็มีทุกสิ่งที่ต้องการ แต่เขาต้องละทิ้งสิ่งที่เขาต้องการจริงๆ ความรักคือภาพลวงตา และเขามีลูกสาวของเดยุคเป็นภรรยาคอยหนุนหลัง มันก็เป็นเหมือนกับสัญญาและเขาก็ไม่สามารถปฏิเสธเธอได้ อากิระผู้เฉลียวฉลาดรู้เรื่องนี้ดี ก่อนที่เขาจะเป็นชายหนุ่มความไม่ยั่งยืนก็คือความจริง โลกก็เหมือนกับความฝัน เพราะว่ามันเป็นเพียงแค่ชั่วขณะ คุณก็สามารถมุ่งมั่นที่จะทำให้ความฝันของคุณเป็นจริงได้ด้วย สุดความสามารถของคุณ แต่ในทางกลับกัน การยอมจำนนต่อโชคชะตาและสะสมความสุขเล็กๆน้อยๆที่มีอยู่ในสมัยนั้นมันก็เป็นสิ่งที่สวยงาม เป็นคนหลังที่อากิระซากุระเรียก และทำในสิ่งที่เขารัก คือความหรูหราที่ไม่มีวันเป็นจริง แม้แต่กับจักรพรรดิผู้ทรงมีทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นเพราะอากิระนั่นเองที่เวอร์กินทำให้เขาประหลาดใจ เสรีภาพนั้นไม่ได้ถูกผูกมัดเอาไว้โดยผู้ใด แต่ถึงกระนั้นเธอก็ได้ถูกผูกมัดโดยคนเพียงแค่คนเดียว อากิระผู้หญิงที่แปลกหน้าไม่หนาเทพธิดา แม้ว่าเขาจะทำหน้าที่เป็นลูโดล่า แต่ความโปรดปรานนี้ก็เรียบง่าย ก็ยังดีกว่าการเรียบง่ายเสมอ รู้สึกเช่นนี้ อากิระซากุระก็ชอบถั่วเป็นครั้งแรก ในระยะเวลาอันยาวนาน หลังจากที่ทานอาหารค่ำเสร็จเวลาก็ได้ล่วงเลย และตอนนี้ก็เป็นช่วงเช้าของวันรุ่งขึ้น หลังรุ่งสางวันนี้ก็มีการประชุมโดยกองบัญชาการอิมพีเรียล ประเด็นอยู่ที่ว่าจะเอายังไงกับเวอร์กินอย่างที่อากิระได้ประกาศ ห้ามทำตัวเป็นคู่รักต่อหน้าบุคคลที่3โดยเด็ดขาด ดังนั้นจึงจำเป็นต้องหาวิธีอธิบายสถานะของเวอร์กินก่อน แล้วก็มีคำถามเกี่ยวกับเสื้อผ้าที่แปลกใหม่เป็นไปไม่ได้ ต้องแต่งกายให้เหมาะสมตามฐานะของตนเอง ในขณะที่สาวใช้ที่เก่งที่สุดได้มารวมตัวกัน เพื่อที่จะจัดชุดต่างๆให้อากิระซากุระด้วยข้อมูลจากเกนเซและ มินาโมโตะได้ไต่ตองถึงคำถามเกี่ยวกับสถานะของเวอร์กิน เรื่องแม่บ้านสาวเสิร์ฟเข้าประชุมไม่ได้ หลังจากที่มินาโมโตะพูดเช่นนั้นเกนเซก็ได้พูดว่าไอ้โง่ ความคิดของมินาโมโตะก็ได้ถูกปฏิเสธโดยเกนเซ ก่อนที่เขาจะทำเสร็จ การคุ้มกันก็ยากเช่นกัน ฝ่าบาทข้าได้พิจารณาแล้ว แต่รูปร่างหน้าตาของเวอร์กินที่โดดเด่นนั่นก็ดูสะดุดตาเกินไป โดยรวมแล้วเธอก็เป็นชาวต่างชาติ ดังนั้นเธอจะถูกสงสัยว่าเป็นสายลับ ถ้าเธอเป็นชาวญี่ปุ่น พวกเขาก็จะไม่ต้องกังวลเรื่องนี้มากนัก แต่เวอร์กินนั้นสวยเกินไปและดูเหมือนว่าจะเป็นเชื้อสายของยุโปทางเหนือที่โดดเด่นในประเทศนี้ แม้ว่าพวกเขาจะต้องการแนะนำเธอในฐานะผู้คุ้มกันหรือว่าสายลับ พวกเขาก็จะถูกถามว่าทำไมพวกเขาถึงให้ชาวต่างชาติเข้ารับราชการอย่างหนัก ที่กล่าวว่าเวอร์กินจะไม่มีความสุขถ้าเขาขอให้เธออยู่ในบ้านหลังจากนี้ มันก็เป็นเรื่องละอายที่จะปล่อยให้ กำลังของเวอร์กินสูญเปล่าเมื่อเธอควรจะอยู่เคียงข้างของพวกเขา และเมื่อเขาสงสัยว่าจะทำอย่างไรเวอร์กินเองก็ได้แสดงความเห็นออกมา เวอร์กินก็พูดว่าช่วยไม่ได้ฉันก็ไม่ชอบเลย ฉันก็ไม่อยากจะทำแต่ฉันก็จะเปลี่ยนลุคโอเคไหม และด้วยเหตุนี้รูปลักษณ์ของเวอร์กินจึงได้เปลี่ยนไป สีผมสีฟ้าเข้ม และดวงตาสีเข้ม ผิวของเธอก็ได้กลายมาเป็นสีเหลืองซีด และดวงตาที่มีสีแดงจางๆ แล้วต่อมามินาโตะที่เห็นเช่นนั้นก็ได้พูดว่า อ้าว เธอทำแบบนั้นได้ด้วยเหรอ และเกียนเซก็เห็นด้วยว่ามันไม่แปลกขนาดนั้น และปิดท้ายด้วยกษัตริย์อากิระก็ได้พูดว่า ฉันว่าฉันไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้วล่ะ และอากิระซากุระก็ฟุ้งซ่านเล็กน้อย เพียงแค่เปลี่ยนการจัดการสี ความประทับใจก็แตกต่างกันมาก แม้ว่าสีนี้จะยังคงทำให้เธอดูเป็นคนญี่ปุ่นเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้ทำให้เสียสมาธิมากเกินไป เครื่องแบบที่มอบให้กับเวอร์กินนั้นเหมือนกับของเกียนเซเพื่อเข้าร่วมการประชุม อากิระซากุระก็ได้มอบหมายผู้พิทักษ์ส่วนบุคคลให้กับเธออันหนึ่งองครักษ์ของจักรพรรดิประกอบไปด้วย3องค์กร ที่แรกก็คือกองกำลังทหารองครักษ์จักรวรรดิเป็นหน่วยเดียวในวังที่ได้รับอนุญาตให้ติดอาวุธได้ อย่างไรก็ตามมีเพียงแค่ กัปตันมินาโมโตะเท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในห้องของจักรพรรดิประการที่2ก็คือผู้พิทักษ์ของพระราชวังอิมพีเรียลหน่วยนี้จะปกป้องจักรพรรดิจากเวทมนต์และคาถาอย่างน่ามหัศจรรย์พวกเขารักษาบาเรียผู้พิทักษ์จิตวิญญาณและด้อยกว่านักดาบในแง่ของความสามารถในการต่อสู้ส่วนบุคคลเพียงอย่างเดียวมีเพียงกัปตันเท่านั้นที่เข้าถึงจักรพรรดิได้แต่เขายุ่งมากในการปกป้องเมืองหลวงที่เขาไม่เคยไปเห็นในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาและองค์กรสุดท้ายก็คือและกลุ่มผู้พิทักษ์ส่วนตัวซึ่งเป็นกลุ่มคนที่เรียกว่าผู้พิทักษ์จักรพรรดิ ไม่ใช่ทุกคนเจนเซนที่เป็นคนรู้จักของสาธารณชนก็มีผู้ที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืดเพื่อปัดเป่าความชั่วร้ายผู้ที่เคยได้รับพลังเหนือธรรมชาติผู้ที่แยกจากราชวงศ์เพื่อให้ได้เล่นเป็นนักรบเงาของจักรพรรดิ ผู้คนเหล่านี้ก็มีจุดประสงค์มากมายคอยรับใช้อยู่ในเงามืดปกป้องจักรพรรดิไม่น่าแปลกใจที่ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาเป็นใครดังนั้นตอนนี้อากิระจึงตัดสินใจที่จะมอบตำแหน่งให้กับเวอร์กินเป็นอัศวินผู้พิทักษ์ส่วนตัว และต่อมาอากิระก็พูดว่าเวอร์กินฉันจะแต่งตั้งให้คุณเป็นผู้พิทักษ์จักรพรรดิด้วยชื่อนี้ จะช่วยให้คุณไม่ต้องลำบากในการอธิบายให้ผู้อื่นฟังผู้พิทักษ์ผู้ใกล้ชิดผู้คุ้มกันจักรพรรดิ และเวอร์กินก็ได้ตอบว่าฉันยอมรับแล้วฉันจะประพฤติตนเป็นข้าราชบริพารต่อหน้าผู้อื่นเวอร์กินผู้สวมชุดเครื่องแบบทางการทหารตอบอย่างเจ้าชู้ทุกคนก็เป็นห่วงสถานการณ์แต่ก็ไม่มีแผนอื่น แม้ว่าจะมีบางอย่างผิดพลาดแต่ก็เทียบไม่ได้กับพวกปีศาจผู้ลุกลานภายใต้การตัดสินใจนี้ก็ได้มีการเตรียมการและต่อมาทีละคนผู้คนก็ได้เริ่มมารวมตัวกันที่หอประชุมใหญ่อากิระกำลังเฝ้ารอดู พวกเขาจากห้องรอกองบัญชาการอิมพีเรียลเป็นหน่วยบัญชาการสูงสุดที่มีรายงานตรงต่อองค์จักรพรรดิเป็นกองทัพของจักรพรรดิและประกอบด้วยทั้งกองทัพเรือและกองทัพบก ที่ด้านบนสุดของทั้งสองค่ายก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกองทัพเรือและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงของกองทัพบกรัฐมนตรีทั้งสองต้องเข้าร่วมการประชุมใหญ่ของจักรวรรดิ มีการอนุญาตให้ใช้ตัวแทนได้แต่ไม่ค่อยมีอยู่เลยเนื่องจากถือว่าเป็นการไม่เคารพต่อจักรพรรดิตามธรรมเนียมใน 2-3 วันที่ผ่านมาเนื้อหาส่วนใหญ่ของการประชุมก็ได้รับการรายงานแล้วในทะเลใต้ที่ยิ่งใหญ่กองทัพเรือของจักรวรรดิก็ได้พ่ายแพ้อย่างเงียบๆในทะเล แม้แต่ที่อยู่ของผู้รอดชีวิตก็ยังไม่ทราบและแม้แต่ค่ายก็ยังพยายามจะหยุดทั้งหมด เพื่อสืบสวนอย่างไรก็ตามกองทัพก็ดูเหมือนว่าจะเป็นปัญหาของคนอื่นพวกเขาก็แก้ตัวเพราะว่าพวกเขาไม่มีหนทางในทางทะเล แต่จักรพรรดิอากิระซากุระก็คิดว่านั่นเป็นเพราะว่าพวกเขาไม่ได้เข้าใจภัยคุกคามจริงๆ ไอ้โง่ตอนนี้ก็ไม่ใช่เวลาสำหรับคนของเราที่จะต้องแข่งขันกันเองสำหรับคำชมแต่จักรพรรดิก็เป็นคนที่ไม่สามารถพูดอย่างนั้นได้ และอำนาจของเขาก็ยิ่งใหญ่เกินไป คำพูดของเขาจึงหนักเกินไปถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวก็เรื่องหนึ่งแต่ในที่สาธารณะเขาต้องระวังสิ่งที่เขาจะพูดโดยไม่รู้สึกถึงความปวดร้าวของอากิระซากุระและก็มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งตะโกนร้องว่าคุณเป็นใคร คิดว่าคุณเป็นใคร อากิระก็พูดว่าฉันก็รู้ว่ามันจะเป็นแบบนั้น อากิระซากุระผู้ที่มีเพียงแค่ความเย่อหยิ่งสูงเกินจริงเท่านั้นที่จะถูกรบกวนโดยลำดับชั้นและมารยาทดังนั้นมันก็เป็นเรื่องปกติที่สิ่งนี้จะเกิดขึ้น แต่ว่าอากิระซากุระก็มาด้วยคงจะมีเรื่องวุ่นวายมากกว่านี้เนื่องจากพวกเขาทั้งหมดตกลงกันในเรื่องนี้เกียนเซจึงได้รับมอบหมาย ให้รับผิดชอบเรื่องของเวอร์กินและเขาก็คิดในใจว่าอย่างที่ฉันสงสัยผู้ชายที่มีเลือดไหลเวียนเยอะกำลังจะทำให้ทุกอย่างยากขึ้น ถ้าเขาจะทำให้เธอขุ่นเคือง เขาจะไม่เพียงแต่ทำลายตนเองแต่ยังจะทำลายเมืองนี้ด้วยอากิระซากุระก็ได้ถอนหายใจเฮือกใหญ่บางทีก็อาจจะเป็นชะตากรรมของผู้ที่มีดวงวิญญาณของลูดาร่าที่เวอร์กินได้ฝักใฝ่หาแล้วก็ได้มีคนพูดอีกว่าคุยกับฉันหน่อยได้ไหม และอีกคนก็พูดว่านี่เจ้าไม่เข้าใจเลยหรือเจ้าโง่นี่คือเหตุผลทันใดนั้นคำพูดของเจ้าหน้าที่ก็ได้หยุดลงเป็นเพราะว่าเวอร์กินได้คว้าหน้าอกคอเสื้อของชายผู้นี้ โดยไม่ทันตั้งตัวและจ่อปืนเข้าไปในปากที่เปิดกว้างของเขา เวอร์กินก็ได้ยิ้มบางๆแล้วก็กล่าวว่าฉันไม่คิดว่ามันจะไม่สำคัญหรอกว่าเจ้าจะเป็นชายหรือว่าหญิงในยุคนี้เมื่อใดที่เจ้าจะสังหารใครสักคนด้วยการเหนี่ยวไกถ้าเจ้าสู้ด้วยดาบหรือว่าหอกในสมัยก่อนสิ่งที่สำคัญที่สุดในสงครามวันนี้ก็คือความสามารถในการวิเคราะห์สถานการณ์และตัดสินใจอย่างสงบและมีเหตุผลโดยไม่มีอารมณ์คุณไม่สมควรที่จะอยู่ที่นี่ฉันสงสัยว่าคุณไม่มีคุณสมบัติที่จะอยู่ที่นี่เช่นนั้นประการแรกเขาไม่คู่ควรที่จะใช้กำลังแต่เมื่อเห็นความรุนแรงของปืนใครๆก็เข้าใจทำให้เกิดความโกลาหลในหมู่ผู้คนในห้องโถงและเจ้าหน้าที่คนอื่นๆก็ได้พูดว่าเฮ้อเจ้าปล่อยหัวหน้าเสนาธิการและอีกคนก็พูดว่านี่ไม่มีปืนยามมีคนเรียกยามเวอร์กินก็ได้หัวเราะเยาะและพูดว่าไอ้โง่เอะอะกับของเล่นชิ้นเดียวคุณได้รับการพิจารณาให้เป็นทหารผู้รุ่งโรจน์ของจักรวรรดิสำหรับสิ่งนั้นได้อย่างไร
มีเจ้าหน้าที่หลายคนหน้าแดงเมื่อได้ยินสิ่งนั้น หลายคนก็ได้จ้องมองเธอด้วยความโกรธโดยไม่คำนึงถึงและเวอร์กินก็ได้ผลักหัวหน้าเสนาธิการออกไป
จากนั้นเธอก็ได้ชี้ปืนของเล่นไปที่เขา แล้วก็ได้เหนี่ยวไกปืน แล้วก็มีน้ำพุ่งออกมา มันทำให้เป้าของเสนาธิการเปียกชุ่ม และเวอร์กินก็ได้พูดว่าเฮ้อเฮ้อดูเหมือนว่าเพิ่งจะเปียกชุ่มกางเกง แล้วทำไมไม่กลับบ้านไปเปลี่ยนล่ะ พอได้ยินเวอร์กินพูดเช่นนั้นเสนาธิการก็พูดว่าแกแก เขาใช้น้ำเสียงที่หยาบคายและรุนแรง และเขาก็ตัวสั่นด้วยความอัปยศ แต่ทันทีที่เขามองไปในดวงตาของเวอร์กิน เขาก็ถูกกลืนกินด้วยคำพูดของเขา มันก็เป็นการจ้องมองที่น่ากลัว สติของเขาก็ได้จินตนาการว่าเวอร์กินกำลังข่มขู่เขาว่า ฉันจะฆ่าคุณถ้าคุณส่งเสียงดังที่ไม่สมควรอีกต่อไป เสนาธิการก็รู้สึกราวกับว่าเขากำลังถูกจ้องมองและบอกแบบนั้น และเลือดก็ได้ไหลออกมาจากเส้นเลือดของเขาในทันที และต่อมาเวอร์กินก็ได้หัวเราะและพูดว่าฮ่าฮ่าขอโทษที ฉันคิดว่าตนเองตื่นเต้นไปหน่อย ฉันคิดถึงปืนฉีดน้ำ ฉันก็รู้สึกเหมือนกับเป็นเด็กอีกครั้ง และหัวของฉันก็เย็นชา พอได้เช่นนั้นเขาก็ตอบว่า เป็นเรื่องที่ดี ถ้าคุณจะเข้าร่วมการประชุม คุณจะต้องทำตัวให้ดีขึ้นอีกหน่อยผบ.ทบ.ก็ได้พยักหน้างึกงัก เขาเป็นคนที่ใจร้อนและหยิ่งเล็กน้อย แต่เขาก็ไม่ใช่คนโง่ เขาก็ล้มเหลวในการเผชิญหน้ากันครั้งแรก แต่เขาก็ไม่ได้ผิดพลาดในการตอบสนองที่ตามมาของเขา ถ้าเขายังส่งเสียงคำรามใส่เวอร์กิน เขาก็รู้ดีว่าเขาคงจะมีอาการหัวใจวายจากความโกรธของเวอร์กิน ลูลาล่าก็เป็นสิ่งเดียวที่มีความสำคัญต่อเวอร์กิน เธอไม่รู้สึกขบขันกับความคิดที่ว่า ชายผู้ไร้ความสามารถที่รับใช้ลูนาร่า ดังนั้นเธอจึงพยายามที่ขจัดความไร้ความสามารถออกไป แต่เธอก็แค่รอการลงโทษเสนาธิการเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เพียงเพราะว่าเขาอารมณ์ไม่ดีและเกลียดผู้หญิงก็ไม่มีเหตุผลเพียงพอที่จะกำจัดเขา และต่อมาเวอร์กินก็ได้พึมพำในใจว่า อุ้ยฉันดีขึ้นแล้ว อาจจะเป็นเพราะว่าฉันผ่านอะไรมามากมายในทวีปนี้ และอื่นๆเป็นต้น เวอร์กินก็ได้ยกย่องตนเองจำเป็นต้องพูด มันเป็นการประเมินคุณค่าที่สูงเกินไป เธอก็แค่มีความสุขที่ลูลาล่าอยู่ข้างเธอ ไม่เช่นนั้นผลลัพธ์ก็อาจจะแตกต่างออกไป ทุกครั้งที่เธอกระโจนหาชิ้นส่วนแห่งจิตวิญญาณของเขา มันก็มีหลายครั้งที่เธอไม่สามารถหาเป้าหมายต่อไปได้ ในกรณีเช่นนี้ เธอก็ต้องรอการกลับชาติมาเกิดใหม่ของลูลาล่า ซึ่งอาจใช้เวลาหลายปีหรือหลายสิบปีสำหรับเวอร์กิน ช่วงเวลานั้นหลังจากที่ได้เห็นคนที่เธอรักจากไปมันก็เหมือนกับการทรมาน ในความคิดของเธอเองชะตากรรมของชายคู่หนึ่ง ซึ่งถูกผนึกเอาไว้ เขาก็ตกอยู่ในภายใต้อิทธิพลของเธอในขณะนั้น ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า